สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็เดินทางมาอยู่วัดป่าอยู่บ้านนี่แหละครับผมวัดป่าพุทธรักษา นะครับผม บุญกฐินนะครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเฒ่ากะเฮ็ดลงทานมานะครับผมแต่ว่าเพิ่ง เอาลงนะพี่น้องเนาะยังท่านได้อ่ารอรอถ่าแจกนะครับผมสาธุบุญ กับ เอฟ ซี แฟนครับ ทั้งช่องที่รวมบุญนะครับก็จะมี น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับผมอ่าแล้วก็จะมี ขนมพร้อมนะครับผม
คนละอันนะคะแต่หลานไปเอาบอกหลานมาเอา
มีขนมด้วยนะครับผมขนมจากร้านเบเกอรี่ดังสว่างนะครับใบตองเบเกอรี่ แล้วก็กระเพาะปลาสองหม้อท่านผู้ชม นะครับผม กระเพาะปลานะครับ รอพอดีอ่า รอแจกท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับภายในวัดกับคนยังท่านได้ออกมา <coughs> บ่าวเฒ่าออกมาแต่เช้าท่านผู้ชม กระเพาะปลาสองหม้อนะครับผม รอถ่าแจกครับขนม นะครับยังท่านได้เอาขึ้นนะครับมาแต่เช้าแน่ ครับผมกระเพาะปลาสองหม้อใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวจังรอเด้อท่านได้แจกพี่น้องนะครับผม พึ่งลงของแล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเบิ่งลอตเตอรี่
จ้า
นะครับเอาพ่อเจดีมีตัวใด มีบ่ตัวที่ผมจะเอา สามเก้าห้า
โอ้ค่ะโอ้ขอโทษค่ะว่าเบอร์
สามเก้าห้าท่านผู้ชมจะเอาสามเก้าห้า
จ้าจ้าจ้า
โอ้มีแต่สามห้าเก้า เอาสามเก้าห้ามาครับผมสามเก้าห้า แล้วก็ อันนี้ของไอ้
ป้าหาเก่าสมัยไรใช่ปะ
สามเก้าห้านี่ของของไอ้อันนี้นี่เนาะไอ้
ของใคร
ปู่อยู่
ปู่อยู่ประช้า
ปู่อยู่ป่าช้านะครับผม สามเก้าห้า เอาละกะเอาสามห้าเก้าน้ำอีกใบหนึ่ง เอานี่
มาหาเก่าสมัยไรค่ะ
แปดศูนย์ห้านี่ ป้าสามห้าเก้าคืออะไรเถอะเอานี่พอเจดี เอาท่านผู้ชมนี่ครับเอา นี่ครับ นี่ก่อนท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวจึงรอนะครับก็ยังท่านได้ถึงเวลารอถึงอ่าเพิ่นปู่เพิ่นยังทำพิธีอยู่พี่น้องนะครับผมเดี๋ยวจึงรอชมบรรยากาศเป็นน้ำกันสาธุบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับแม่หมูได้ตัวใด แม่หมูเพิ่นศูนย์สี่เอ้ยศูนย์สี่บ่าวเฒ่าสามเก้าห้ากับสามห้าเก้า อ่าท่านผู้ชม เดี๋ยวจึงรอบรรยากาศนะครับก็จะมีเพิ่นนั่งท่านได้เอามานะครับก็จะมี หลายโรงอยู่มื้อนี้นะครับผม ครับท่านผู้ชมเริ่มแจก
บ่าวเฒ่ามาแจกเขนมแม่
เอามาครับมา
ตั้งระบอกกล้อง
ตั้งตั้งไปกล้อง
ตั้งตะกล้อง
ครับผม
หลานสามเด้อ
หลานสามบอก
ครับ
ช่วย แคปมาตรงนี้นิดนึง เอาแค่นี้สั่น แถวแถวแถวเด้อมาเขาแถวมาได้เด้อป้าเขาแถวไหน ข้างหลังเนี่ยตี
แถวแถวหลังมาเลย
อันนี้บ่าวเฒ่าแจกนะคะ เนาะ
อุ้ย
นั่งอยู่ในห้องประชุม
เอาบ้าเทา
มีวะ
เห็นหน้า
ไทยมีบ้าเทาก็เคยเล่นแถว
ไหนจินตนาการเรื่องราว
อ๋อครับครับเห็นอยู่ครับผม
เห็นกล่องอยู่เป็นหยังดอก
แต่เราจะลืม
สลัดปกติมันกับแอวไง
ว่าการก่อภพกำเนิดรูป
สลัดนี่เหรอ
จะ
นามขึ้นมานี้
จะคนครับ
สองกับลูกบรรยากาศบ่าวเฒ่าแจกขนมนะคะ
ย่อมมีกองทุกข์ย่อมเกิดภายในทุกแท้
ขอบคุณค่
อัน
ครับผม
ะ
แม้เมื่อเป็นที่แห่งชาติต่างๆ
เอาเลยแม่ ว่าขนมมาแม่แม่รอดแม่
ร่างสรีระนั้นๆ
สีเขียวได้ปะ
ได้ได้
ก็เป็นกองทุกข์สูงที่สุดอย่างยิ่งมนุษย์ตัว
ไม่ต้องให้ขนมกับย่า
การก่อภพชาติมา
สี่คนมาครับ
เป็นเรื่องจำเป็น
ไหนเกล
ที่เปลี่ยนเสีย
เพราะว่าถ้าภพก่อให้เกิดชรา
ที่เปลี่ยนเสียอยู่นี่
แม้ชราก็ก่อให้เกิดพยาธิ
ค่ะไม่พูด
ครับ
มรณะหา
ยากไม่ได้นะคะ
นั่น
ทุกข์ต่อไปไม่
จะคนแม่
มีความสุขทุกคนไหมคะ
ใช่หรือ ก็ในเมื่อชาติชรา
เอาสองมาแม่
ความสุขนะคะ
มรณะมรณะ
อันนี้บรรยากาศบ่าวเฒ่ากำลังแจก
ไม่ใช่แต่ก่อเกิดความแก่มรณะทุกข์สมหวัง
ไอ้บอลเด้อนี่
ไหนแม่รอไปนั่งแม่
ในภพชาติที่ได้แล้ว
ขนมเบเกอรี่
ครับผม
จะเป็นแม่หมู
ความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย
ครับ
เอา
ก็คงจะมีเช่นนั้นนั้น
ไป ขนมเบเกอรี่นะคะ
อย่างแท้ ควรที่เราจะประสงค์เจาะจงแสวงหาความพ้นชาติชราพยาธิและมรณะนั้นให้เสียได้
ครับ เอาฮอตทุกอย่าง
จะเป็นการประเสริฐแท้
โชคให้มันเด้อ
ครับผม
งาม
อันหนึ่ง
ได้เด้อไผเป็นไผเด้อใจแจ้งชื่อนาได้เด้อ
ควรเรานี้ยังต้องการในวันหนึ่งข้างหน้า
ครับ
ถ้าข้าพยาธิ
ติดตามเด้อ
ครับผม
เป็นบรรยากาศ
ภาวะเข้าสู่ปฏิกูลนี้
กระเพาะปลาบ้านเฮาเนาะแม่หมูเนาะจ้า
แล้วจะเกิดไปไม่ได้ทุกข์
เอาแม่เอาหลายป่ะแม่
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
บ่าวเฒ่ากำลังจะแจก
และถึงจะ
เอาเดียว
นะคะ
เป็นทำตน
เท่านั้นป่ะแม่
ว่าต้องเปลี่ยนเนี่ยเอาโคตรอีเมดาเลยออกมาเลย
ห่วงใยถึงเรื่องร่างกายปฏิกูลนี้เล่า ควรที่เราจะหาทางออกไปเพื่อไม่มีการเกิดขึ้นเลยดีกว่า
บ้านเจ้า สาธุค่ะสาธุค่ะ
ก็ไม่ว่าภพชาติ
ครับสาธุ
ครับ
กำเนิด
ค่ะแม่ดารวยค่ะ
เป็นที่เป็นสัตว์จะหลีกพ้นได้โดยยาก
ครับ ครับ
สวัสดีครับโอ้ย
แต่เราจะทำความเพียรพยายามให้แก่กล้า
ทุกทุกละทุกละทุกครับคือเบาเนาะบัดนี้เนาะ
ทุกการ
อัน
เอาลูก
เสาะแสวงหาให้พ้นโดยง่าย
นั้นน่ะน่ากินนะน่ะ
เอาไปอีกเอาไปอีก
ชมพูบรรยากาศนะคะ
ความทุกข์ภัยพยาธิมีแล้วฉันใด
ครับไปเลยเอาเอา
ความสุขไร้ทุกข์ภัยพยาธิก็คงจะมีเช่นเดียวกัน
เก็บภาพบรรยากาศโรงทาน
เมื่อภพกำเนิดคือความก่อเหตุปรากฏอยู่แล้วฉันใด
วัดป่านะคะ อ้าวแม่หมูคะ
วิภวะคือความไม่ก่อเกิดให้เกิดเป็นร่างกายก็คงจะมีเช่นเดียวกัน
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นอย่างนี้ล่ะจะไปรับนะชุด ขอบคุณค่ะตาเด้อพ่อลุงใส่กระตาเด้อนี่เด้อ
เปรียบแล้ว เมื่อความร้อนคือเปลวเพลิงธาตุไฟ
ครับผม
ตาเลยค่ะ
ความเย็นของอาโป
ได้เลยครับ
ทีมก่อนนะ
ธาตุน้ำ ก็มีไว้สำหรับดับความร้อนแก้ไปฉันใดก็ดี
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ แต่มีความสุขอีหลีค่ะ
เมื่อมีไฟคือความเกิดแก่เจ็บตาย
เดินหน้าค่ะเดินหน้าค่ะ
ที่จะระงับทุกข์ร้ายเหล่านี้ก็คงไม่พ้นได้
เอาไป
ครับ
เสมอเห็นว่า
แจกอยู่นี่ย่างเดียวบ่ให้ไปแจกอยู่โรงเรียนมา
สร้างบาปอยู่แล้ว ย่อมมีความทุกข์แก้ ความเกิดอยู่ง่าย
มีรสใบเตยไหมแม่อ๋อยเดี๋ยวนะคะดูก่อนนะคะ
ความไม่เกิดเป็นเที่ยงแท้ก็คงจะมี เปรียบเหมือนบุรุษทรงพลังรักความสวยสะอาด เมื่อเห็นว่าสรีระร่างแห่งตนแปดเปื้อนคูถเน่าเหม็นร้ายกาจนักหนา
แล้วก็
และมาพบสระน้ำท่านมีอุทกวารีเย็นใส
ผมว่าเลยก็ตัว
ควรหรือที่เขาจะไม่ทวีพยาธิลงไปในสระเพื่อชำระล้างเนื้อตัวให้หมดจด
มีแนวใส่บ่ล่ะลูก
นี่จะให้น้องมีนนะคะ
ก็เรานี้ในเมื่อลมทุนคือกิเลสท่านตัว
เอาไหม
ใส่
น้ำกำลังแปดเปื้อนติดตัวอยู่แล้ว
เอาทุกสีแจกอยู่นี่บรรยากาศหรือจะ
แจกเลย
เรา
ไปแจกที่นู่น
จะได้แสวงหาสระน้ำ
ถ้าทาเหลือก็จังจะไปพุ่นอยู่พุ่น
ที่มีอมตะธรรมเป็นอุทกวารี
ครับผม
แล้วรีบล้างเสียท่านลม
ภาพบรรยากาศนี้
ครับ
คือพระนิพพาน
เก็บ วัดป่าพุทธรักษานะคะ
อีกประการหนึ่ง
เป็นภาพบรรยากาศนะคะ
เปรียบเหมือนขุนพลจอมโจรผู้ทำศึกในรณภูมิ
น้ำสีอะไรครับ
เอาเบ้าเถาขายดีดีให้บ้าวเถาขายหมดก่อน
ที่ถูกข้าศึกทั้งปวงถูกยาพิษมาล้อมไว้
อันนี้จะให้น้องบีม
เมื่อขุนพลชายก็พอจะมาลาดหนีน้ำไปได้อย่าง
ครับผม
เอา
ทันที
อันบ่แม่นว่าไปเอาแตะคนรอๆเนาะล่ะอันทั้งผีแม่หมูมาแล้วบ่มีผู้มาเอาโอ้ย
ควรหรือที่เขาจะมีมุมานะสู้รนหรือชนะไม่ภักดี ถ้าตัวเรานี้ในเมื่อมีข้าศึกศัตรู
โอ้ย ขนมจ้า
คือหมู่กิเลส
เดี๋ยวสักครู่ค่ะเขาเอาเอาอาหารแบบขนมมัน
มารวมรุมหุ้มห้อมล้อมไว้อยู่ทุกทิวาราตรี
กาแฟกาแฟตอนเช้า
และหนทางเป็นที่เกษมโปร่ง
น้องยูเฮาน้องยูเฮาบ่มีน้ำใส่บ่น้องยูเดี๋ยว
ณพระนิพพาน อันเป็นที่หลีก
น้องยูใส่ถุงเดี๋ยว
ใส่
ย่อมมีอยู่โดยแท้
นะ อันนี้จะไว้เยอะถุงให้
เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่คิดแก้ไขหลีกหนีเอาตัวรอดไปหรือไฉน
บรรยากาศดีๆเด้อ ถุงมาใส่พร้อมเด้อนี่
อีกประการหนึ่ง
อันนี้ของบ่าวเฒ่านะคะ
เปรียบเหมือนชายผู้มีโรคร้ายเข้าครอบคลุมสรีระกาย
เก็บอุ่นนะ มาฝากนะคะ ขาย
ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส
ครับ
เมื่อได้พบแพทย์วิเศษที่จะสามารถรักษา ควรหรือที่บุรุษนั้นจะไม่คิดอาจเยียวยารักษาพยาธิของตนให้หายเป็นปกติดี
หลายรถนะคะ บอกได้เด้ออยากได้รถใดนั่น
ครับผม
ถ้าตัวเรานี้ในเมื่อถูกโรคาพยาธิคือกิเลสวะมาย่ำยีรังควานจะไม่เร่งเสาะแสวงหาแพทย์หัตถยาศาสตร์ให้พยาบาลขจัดหนีซึ่งโรคาพยาธินั้นหรือ
เอามุมนี่เอาได้บ่นี่
ครับแม่เอาไปเลยครับผม
ไฉน อีกประการหนึ่ง
อ่าแม่อ่าหลอดน้ำเลย
เปรียบเหมือนชายผู้มีน้ำใจรักความสะอาด และมีซากศพอันแรงร้ายกาจผู้ถูกเหม็นเป็นปฏิกูล
มีถุงมาบ่ล่ะแม่ เอา นี่
มาผูกพันแกะติดอยู่กับคอตน
เออสาธุ
ไว้
ควรหรือที่ชาย
ครับผม
เก็บออก
คนนั้น
แม่ใส่
ให้
จะเป็นผู้ถูกเหม็นแห่งซากศพอยู่ได้
นี่ไปเก็บเพิ่นนะแม่เด้อ
โอ้ยหาถุง
โดยที่แท้ เขาย่อมจะร้อนรนขวนขวายปลดเปลื้องซากศพให้พ้นไปจากคอตนเสียโดยพลันฉันใด
หาถุงมาใส่ เอาครับ คุณพ่อใส่คุณพ่อคุณพ่อมักสีอะไรขนมคุณพ่อ
ถ้าตัวเรานี้ จะมีใจเอื้อเฟื้ออาลัยอาวรณ์ในร่างกายอันเน่าเปื่อยปฏิกูล
อันนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าให้น้องบีมเด้อเนี่ยเอาส่ง
เอาเลยครับเอาเลย
มากมูลรูปร่างสังต่างๆนี้ทำไมกัน
อยากที่เอาม่วงใส่หน่อยไปแม่
ถ้าอย่างนั้น
พ่อ
จะต้องแล่นหาทางปลดเปลื้องทอดทิ้งเสียไม่ต้องห่วงใยเฝ้าอาลัยรัก
มาค่ะมา มาค่ะ
ปลดเปลื้องทอดทิ้งไปโดยพลัน ให้เหมือนกับบุรุษทอดทิ้ง
แม่เอา
เอาคนหลายลงท่าน
ซากศพที่ถูกกินในคอนั่นเถิด
เยอะแยะ
อีกประการหนึ่ง
ผู้
เปรียบเหมือนบุรุษถูกหมู่โจรร้าย
ครับแม่ครับ
เอาไหมลูก
ฉวยโอกาส มันอาจหาพากันมาปล้นอุ้มอุ้มชิงหวยเอาของทรัพย์สมบัติได้แล้ว
นี่ อันนี้ อันนี้เอาแม่
และบุรุษนั้น
นี่ของข่อยใส่นี่ตา
เมื่อตนไม่สามารถจะชิงเอาของ
อ่ามักอะไรครับแม่
อันใดเอาใส่ให้ข่อย
ทรัพย์ กลับคืน
อันไหน
โลด
มาได้
แซ่บเนาะนี่นี่นี่
ครับผมอันใดก็เอาจะรับไปอาบ
เขาย่อมจะต้องอาลัยในนั้นไม่เสียดาย หมายแต่จะเอาชีวิตรอดรีบวิ่งหนีไปโดยพลันฉันใด
ยังดอก ป้าสมาบุญหลายค่ะ
ตัวเรานี้ได้ก็มีสรีระร่างเปรียบดังหลุมที่โจรใจ
กิจการงานร่ำรวยร่ำรวยนะค
ส
ฉกรรจ์
ะเพื่อน
าธุ
สามารถจะไปปล้นผ่านจิตใจให้ขาดจาก
คนโสดเพื่อนเฮ็ดอันหาคู่คว้างมา
เอาหน้ามีถุงบ่เอาถุง
กุศลธรรมทั้งปวง
เออถุงยังไงเอาเอาใส่เอาใส่
นำเราจะตักตวงตนเองในการทอด
ใจหลายสาวบ่มีค่ะ
อย่างไม่มีอาลัยได้ รีบหนีไปในที่ปลอดภัย
ป้าจะเป็นบุญเอฟซี
เหมือนบุรุษที่ถูกโจรปล้นแล้ว
เออเอฟซี
เอฟซีน้ำแน่บ่าวเฒ่าน้ำแน่
จะเป็นบุญเอฟซีหลายเนาะโอ้ยร่ำรวยร่ำรวย
เร่งหนีไปกับ
เอาหลอดได้ไหม
เด้อ
เถิด
หลอดได้ไหม
เอาหลอดใส่
สุเมธมานพผู้มีเส จินตนาการเป็นอุปมาทบทวนย้อนหน้าย้อนหลังนึกพิสดารมากมายหลายครั้งดังนี้แล้ว
กระเพาะปลาแม่ ร่วมสาครจ้า
ในที่สุด
เอากระเพาะปลาไม่ได้ครับเด้อกระเพาะปลาแซ่บเพื่อยังนี่
ก็ตัดสินใจ สั่งให้โปรดคลังทรัพย์สมบัติของตนมากมายหลายโกฏิเป็นต้น
ไปน้ำครับหลอดไปน้ำ
ออกบริจาคลงทานแจกจ่ายแก่ยาจกวณิพก
ใจดีเนี่ย
เอาเลยครับเลยเอาไปขึ้นเลย
คนอนาถา และคนอยากได้ทั้งปวง
ไปแจกกันนั่นค่ะแม่
จนหมดสิ้นไม่มีเหลือแล้ว
เบาซื้อเอาน้ำนั่นแน่เอา
ก็มีใจอ่อนให้ออกเดินทางแต่ตัวเปล่าเข้าไปสู่อรัญญประเทศเขตป่าใหญ่
อันแน่ไม่พอใจดีกัน
เมื่อมาถึงที่ใกล้เชิงเขาธรรมิกะบรรพต จึงจัดแจงสร้างบรรณศาลาอาสมบทเป็นที่อาศัย ให้สำเร็จสมอารมณ์หมายภายในไม่ช้า แล้วก็เปลื้องผ้าสาดกเหนือมือที่ตนครอง นุ่งผ้าเบี่ยงบ่าและคามครองบวชเป็นดาบสสร้างพจน์พรหมจรรย์
ครับ
บำเพ็ญสมถกรรมฐาน ภายหลังต่อมาไม่นาน
เอาคนละสอง
ก็ละทิ้งเสียสร้างบรรณศาลาที่อยู่นั้น
ให้กวางกระถินให้เจ้า
เพราะเห็นว่าอันตรายเกิด
บ่าวเฒ่าขอขนมมานาจูนะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เออนาจู
เอาไปให้กวางกระถิน
แล้วเดินทางต่อไปจนถึงเขตอรัญที่ไกลเป็นป่าใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางกัน เอาน้ำมาจ้ะอุ้ยนี่
เราไปถุง
เอา
เด้
อาศัยต้นไม้รุกขมูล
ขนมขนมไปให้
เอาน้ำแม่เอาแม่เอาน้ำแม่พ่อใหญ่ใจดี
เป็นที่อยู่ เลือกเอาผลไม้ที่หล่นลงมา
ครับผมครับผม
น้ำข้างหลังบ้าวเฒ่า
เอาเป็นสมบัติ
น้ำสอง
ยิบโลด
บริโภคเป็นอาหารอย่าง
พ่อครับ
ผู้นั้นจะหยิบน้ำให้ข่อยจะขวดนะ
สมบัติด้วยความเพียรให้สมแล้วเช่นนั้น
เดี๋ยวเอาต้องเอาขนมอยู่น้ำ
มีจิตหวาดหวั่นอุตส่าห์บำเพ็ญเป็นปฏินานุโยค พยายามอยู่ในอรัญญสถาน ได้นานเท่าใด ก็สามารถได้บรรลุฝั่งแห่งฌานสมาบัติและอภิญญา
เอาไปกินมันเบิด ใส่ถุงให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ หยิบเอา
เรื่องว่าสุเมธดาบสผู้ลุ่งโรจน์รสพรหมจรรย์
นี่ล่ะ
ก็ได้สำเร็จอภิญญาฌานสมาบัติบริบูรณ์ดีมีพระสีภาพเชี่ยวชาญชำนาญยิ่งนักแล้ว ก็ได้แต่เพลิดเพลินเจริญฌานเป็นสุขอยู่นักหนาหารู้ไม่เลยว่า บัดนี้สมเด็จพระชินสีห์ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่ จ้ะ
ได้เสด็จมาอุบัติอย่างเป็นพระบรมโลกนาถแล้ว ความจริงนั้น
แล้ว
ครับ
ควรที่ท่านดาบสจะรู้เพราะธรรมดาเมื่อไหนที่ได้อภิญญาฌานสมาบัติ
มา จ้า
ย่อมจะมีโอกาสรู้เห็นวิมุตติในกามทั้งสี่ก่อนคือ
ครับ
นี่ค่ะเจ๊สีสำเร็จนะคะไฮโซ
การเมื่อท่านผู้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่ปฏิเสธภพในโลก
คุณเอาน้ำส้มไหมเอาส้มน้ำส้มให้ไฮโซเนี่ยอ้าว
การเมื่อท่านผู้จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เจ๊น้ำส้ม
อาสิ่งใดไม่จบ
ประสูติจากพระคันโธทรแห่งพระมารดา
คือ
อันนี้อันนี้ให้เด็กๆได้เอาส้ม
การเมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรธรรมโพธิญาณอันประเสริฐ
เออาแชร์ เอ๋ไม่กลัวหลายบ่
เออเอาเอาเต็มแล้วส้ม
การเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นทรงมีพระมหากรุณาแสดงพระธรรมสังโยชนา
ตีถุงตีถุง เอาได้ได้เอาพ่อเอานี้เพิ่นก่อน
ให้แม่ครัวค่ะ
ไปให้แม่ครัวก่อน
การสำคัญนั้นคือผู้สุเมธดาบสมิได้รู้
อร่อยนะคะน้ำส้มเปรี้ยว
บ่ท่านหิวครับ
สมกับเหตุที่ท่านเป็นผู้เพลิดเพลินเจริญฌานอันเป็นส่วนตนอันยิ่งนักอยู่ในจิต
ครับครับผม ครับ
ด้วยมิได้ใส่ใจคิดดูซึ่งเหตุอื่นเลย จึงมิได้เห็นมิได้รู้ว่าสมเด็จพระสัมพันธีเจ้าทีปังกรทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ ต่อเมื่อหมู่มหาชนเป็นอันมาก
คุณยายยังไม่ได้
พากันอาราธนาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกร
เนี่ยหนูเป็นคนเด็กเล็กนะเนี่ยเนี่ย แม่อ๋อย
ผู้ทรงเป็นพระครูบวรอันวิเศษ
เป็นเด็กเล็กนะ ขอบคุณค่ะ
ให้ทรงพระมหากรุณาเสด็จมายังปัจจัน
เป็นเด็กเล็กนะ ขอบคุณค่ะ
เกิดแล้วเนี่ย
ตประเทศ
อ้าวโมจิคือมาซ่าเถอะหมดเลยที่ปูแจกหมดแล้ว
ทั้งเขต มหาโกลาหลจนดังนั้น
เอาน้ำส้มหมดแล้วเหรอ
ผู้ว่าฝูงชนทั้งหลาย
น้ำส้มให้พี่บีมหน่อย
ยังยัง
ซึ่งมีความเลื่อมใสชื่นชมโสมนัส
ค่ะ
เอาพี่บีม
ต่างก็พากันจัดแจงแต่งหนทาง
ส้มมามาสี่อัน มีมีห้าคน
แผ้วถางเปียโบปูพรม
โอ้ยเกือบมากกว่าท่านปูแจกหมดแล้ว
แล้วค่ะ
ระดมกันกระทำทางเป็นที่เสด็จพระพุทธดำเนินอยู่
นี่เอานี่เอานี่เอานี่เป็นแจกสลับกัน
ในขณะนั้น สุเมธดาบสผู้มีตบะอันสูง
บ่มากนิดหนึ่ง
ก็บรรลุถึงฝั่ง
บ่มัก
บ่มากก็ต้องเอาดิ
แห่งอภิญญาฌานสมาบัติ
เอาแม่เหลืออีกสามอัน
บ่มักจังแปลอยู่ร้าน
เมื่อจาริกมาทางอากาศกาลเวหา
มามาไม่ไล่เนี่ยมา
มองลงมาจากพื้นพระสุธา
ให้แม่ไล่นี่
ได้เห็นประชาชนประชุมกัน
ฝากอ้วนอ้วนไปที่
ให้แม่
เอา
อยู่เป็น
ตุนแน่
แม่
หมู่มาก
จ้า
แม่พี่มา
แนวลีลาประมาณ
นี่น้ำบ่บ่เขา
มีครับมี
รื่นเริงกันอยู่ น่าพิศวง
บ้าเอาขอบคุณค่ะแม่แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ดาบสผู้นั้น จึงเหาะลงมาจากทัศ
มีอะไรมาก วันนี้ให้ร่ำให้
มีน้ำส้มจ้าแม่
นครตั้งด้วยทาง
รวย
แม่กี้หยิบ
ครับผม
เท้า
ได้เลยทางโน้น
วันนี้ให้สามตัวตรงๆ
แล้วจึงพจนะกับผู้
ครับ
นะจ้า
ถามข่าวคราวชาวมนุษย์หมู่นั้นว่า
คุณแล้ว
ดูก่อนท่านทั้งปวง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ของบ่าวเฒ่าอีหยังนี่
มหาชนเพียงพูดรื่นเริงบันเทิงจิต
อันน้ำส้มบ่
เรื่องการประกอบกิจ
นี่แม่
ขอบคุณนะคะ
แผ้วถางปัตภีโสภโนภาสเพื่อบุคคลผู้
ครับผม
อืมก็จะแจกยังค่ะ
อุปจรมา
เอาหนูบอมหนูบอมขนมหมดแล้วเหลือแต่น้ำ
มหาชนหมู่ทั้งหมด ได้ฟังท่านดาบสถามจึงแจ้ง
บ่
ขนมหมดแล้ว
ความ
เอาเอาให้เนี่ยหลายๆเนี่ย
ข้าแต่ท่าน
หนูบอม
สมเด็จพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้อนุตตรโลกนาถ
ขนมหมดแล้ว
อยู่ได้สวยแล้วคนนี้
ยอดบุคคลเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว การระบัดนี้
เอาไปจากสามถุงนู่น
เอาเอา
ข้าพเจ้าทั้งหลายมีใจเลื่อมใสในพระองค์ยิ่งนัก
ไป หลอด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 ด้วยหลอดด้วย
จึงชักชวนการแผ้วถางทางเพื่อให้เป็นที่เสด็จพระพุทธดำเนินณพระโสนบทวิถี
โอ้ ย
เพื่อที่จะได้เสด็จมาแสดงพระธรรมเทศนา
มีน้ำกินไหมคะ
เอาท่านผู้ชมบังกล้องนะพี่น้องเห็นบ่บุเนี่ย
เอาเบิร์ดหรอปะ
สุเมธ
เหลืออยู่
เอาแค่ทาง
เหลืออยู่ถังหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
ต้องกลับไป
แต่
นี่ครับ
ไปไปนู่น
สมเด็จพระทีปังกรสัมมา
ไปที่กองกฐิน
แจกเต็มที่ก็จะไปให้ที่กองกฐินด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
สัมพุทธเจ้า ขึ้นแล้ว การเกิดปีติ
ที่เหลือกับกระเพาะปลาก็เหลือ
จึงมาจินตนาการว่า
นะครับ เอาสาธุบุญกับ
งานนี้
เอฟ ซีทั้งช่องเด้อ
ควรจะเตรียม จัดวางขึ้นเพื่อคน
นะครับผมกระเพาะปลานะครับเหลือก็จะไปกองกฐินอยู่โรงเรียนพี่น้อง นะครับ
นอนแม่กวนอยู่
เพื่อที่ว่าจะมาทำและ
ออกแล้วโทรมาเล่นน้ำแน่
กองกฐิน
ครั้นคำนึง
เดี๋ยวสิส่งเบอร์ไปน้ำเธอเด้อ
แซ่บๆจ้า
ครับผม
เอาไปให้
จ้า
กอบด้วยญาณโสมนัสกันนี้
เพื่อนนั่นไหม
อืมบ่าวเฒ่า
จึงกล่าวขออนุญาต
โอ้เพิ่นอยู่โรงพยาบาลปะคะ
ว่า
นี่ครับคุณแม่คนสวยบ้านเฮา
จ้า
ก็จะเหลือเหลือเนี่ยก็จะไปพุ่นครับ
มาแล้ว
เจ้า
อ๋อมาเหรอ
อ่าให้กองกฐินอยู่โรงเรียนท่านผู้ชมกองกฐิน
จ้า
เสียงเรา
เบิดเบิดใจโอ้ยตลับขึ้นหน่อยเถอะแม่
ท่านมาเด้อเอาคุณแม่กระเพาะปลาได้หรือบ่แม่
พ่อป่าแซ่บ
เอาหรือบ่แม่
ถวายพระพุทธเจ้าว่า
เอาท่านผู้ชมน้ำก็จะเหลือก็จะเอาไปให้อยู่กองกฐินท่านผู้ชม
นั้น ทั้งหลายเห็นว่า
กองกฐินอยู่ที่
วิเศษ
โรงเรียน
มากออกเสียเดินมาโดยทางอากาศ
นะครับ นะครับบรรยากาศวัดป่านะครับเป็นวัดบ่ใหญ่พี่น้อง
ไป
วัดป่าพุทธรักษานะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่บ้านบ่าวเฒ่านี่แหละครับบ้านบาก นะครับเอาสาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
แม่แม่เฝ้าเมียลงท่านมาขั้นเบิด
นะครับ
ฮะลงท่านมาขั้นเบิด
แล้วบอก
อันไหนอีกใหญ่อีกดิ
เอานะครับผมสาธุบุญนะครับกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับเนาะครับ ขอผลบุญนี้ให้ทุกท่านโชคดีให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับได้บุญน้ำกัน
ท่านก็ทรงทำบริเวณที่ตรงนั้นให้สำเร็จ
นะครับสวัสดีครับ